เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ผมในช่องมันต้องธามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนสไตล์กันมาบ้างนะครับผมเรามาอยู่กันในเกมสล็อตของค่าย Pragmatic Play นะครับผม เราก็มาเงินทุน สามร้อย นะครับผมวันนี้เราก็จะมาลอง All in ซื้อ free spin สามร้อย ในรอบเดียวนะครับผม ก็ไปกันเลยครับผม free spin รอบเดียวสามร้อยนะครับผมเราก็มาดูผลลัพธ์กันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับใครที่อยากลอง ก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างก่อนได้นะครับผม แม่งเห็นอนาคตแล้วนะครับผมเจ๊งแน่นอนเลยทรงนี้ ไหลไหม เริ่มมาแล้วครับผมเริ่มมาแล้ว ก็ น่าจะรู้ผลกันแล้วนะครับผมถ้า all in เฮ้ยเฮ้ย สวยครับผม เก้าร้อยหมุนเดียวตัวแพงนะครับผมตัวสีชมพูเป็นตัวแพงนะครับผมเกมนี้ จบแล้วผม Sensational นะครับผม ก็ แปดร้อยสี่สิบผมก็ถือว่า ได้อยู่นะครับผม มีแถมอีกไหม โอ้จบครับผมเก้าร้อยสิบเก้านะครับผม สำหรับ all in ใน ทุนสามร้อยนะครับผมเบ็ดเดียวซื้อ free spin สามร้อยทีเดียวนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์แบบนี้นะครับผม all in ใน bet เดียวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมจะพยายามเล่นให้หมดทุกเกมนะครับที่เพื่อนๆพูดมา ส่วนวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับ